พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 18 เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 100 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายขั้นตอนการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ได้ 2. สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ให้พิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้ จากนั้นจึงกำหนดคำสำคัญและสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เด็กๆมาท่องสูตรคูณไปพร้อมกันเลยนะคะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
หยิบแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ 72 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาตรวจคำตอบแบบฝึกหัดหน้า 96 จากภาพนะคะ โจทย์กำหนดข้อความมาให้เด็กๆ2ข้อความนะคะ ข้อความแรก 42 และ 25 และอีกข้อความหนึ่งคือน้อยกว่า เด็กๆนำทั้ง2ข้อความนี้มาแต่งโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ ได้ดังนี้ ตะวันมีเงินน้อยกว่ากิติ 25 บาท ถ้าตะวันมีเงิน 42 บาท กิติมีเงินกี่บาท จากโจทย์นะคะ เรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลนะคะ ภาพแรกนะคะ แสดงจำนวนเงินของตะวันมีอยู่ 42 บาท ภาพที่2นะคะ เป็นภาพแสดงเงินของกิติ แต่ว่านะคะ ตะวันเนี่ยมีเงินน้อยกว่ากิติ 25 บาท จากภาพนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ว่าเราเนี่ยจะหาเงินของกิติว่ามีกี่บาท ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกนะคะ เพื่อหาคำตอบ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 25 บวก 42 เท่ากับเท่าใด เขียนแสดงวิธีทำนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนแสดงวิธีทำหลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ หลัก10ตรงหลัก10และเมื่อทำการบวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยตอบหลักหน่วย หลัก10บวกหลัก10ตอบหลัก10จากโจทย์นะคะ ข้อนี้กิติมีเงิน 67 บาท เด็กๆนะคะ สามารถสร้างโจทย์ปัญหานอกเหนือจากนี้ได้นะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 67 มากกว่า 25 และ 42 ดังนั้น 67 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน 100 กันต่อนะคะ จากภาพลูกบอลสีแดงนะคะ เรามาช่วยกันนับกันนะคะ แถวแรกเลยนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 เด็กๆสังเกตภาพนะคะ เรามานับเพิ่มครั้งละเท่าๆกันดีกว่านะคะ 5 10 15 20 ดังนั้นนะคะ ลูกบอลสีแดงมีจำนวนทั้งหมด 20 ลูก อีกภาพหนึ่งนะคะ ลูกบอลสีฟ้ามีทั้งหมดกี่ลูก เรามานับกันนะคะ ดูแถวแรก 1 2 3 4 5 ดังนั้นเรามานับเพิ่มครั้งละ 5 กันนะคะ 5 10 15 20 ลูกบอลสีฟ้าก็มีทั้งหมด 20 ลูกเช่นเดียวกัน เราจะมาแต่งโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ ตะวันมีลูกบอลสีแดง 20 ลูก มีลูกบอลสีฟ้า 20 ลูก ตะวันมีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก จากโจทย์นะคะ สิ่งที่กำหนดคือ ตะวันมีลูกบอลสีแดง 20 ลูก ลูกบอลสีฟ้า 20 ลูก สิ่งที่โจทย์ถามคือ ตะวันมีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก มาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ ภาพแรก แสดงลูกบอลสีแดง 20 ลูก ภาพที่ 2 นะคะ แทนลูกบอลสีฟ้า 20 ลูก จากโจทย์ถามนะคะว่ามีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก จากภาพเด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 20 บวก 20 เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาหาคำตอบโดยเขียนแสดงวิธีทำนะคะ บรรทัดแรกเขียนลูกบอลสีแดง 20 ลูก บรรทัดต่อมานะคะ ลูกบอลสีฟ้า 20 ลูก เมื่อเด็กๆหาคำตอบโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ 0 บวก 0 เขียน 0 ในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 นะคะ 2 บวก 2 เขียน 4 ในหลัก 10 ดังนั้นมีลูกบอลทั้งหมด 40 ลูก มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 40 มากกว่า 20 ดังนั้น 40 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล จากภาพนะคะ ตุ๊กตาราคา 63 บาท ลูกบอลราคา 25 บาท เด็กๆ มาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันดังนี้นะคะ เจนซื้อตุ๊กตาราคา 69 บาท ซื้อลูกบอลราคา 25 บาท เจนต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เมื่อเด็กๆนะคะ สร้างโจทย์แล้วมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือเจนซื้อตุ๊กตาราคา 69 บาท ซื้อลูกบอลราคา 25 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือเจนต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เมื่อวิเคราะห์โจทย์แล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ ภาพแรก แสดงตุ๊กตาราคา 69 บาท ภาพที่ 2 นะคะ แทนลูกบอลราคา 25 บาท จากโจทย์ถามนะคะว่าเจนจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เด็กๆ สังเกตภาพนะคะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 69 บวก 25 เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาหาคำตอบโดยเขียนแสดงวิธีทำ บรรทัดแรกเขียน เจนซื้อตุ๊กตาราคา 69 บาท บรรทัดที่ 2 นะคะ ซื้อลูกบอลราคา 25 บาท เมื่อเด็กๆเขียนนะคะ ตัวเลขต้องตรงหลักนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ พอเรามาหาคำตอบ 9 บวก 5 นะคะ ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 14 เขียน 4 ในหลักหน่วย ทด 1 ในหลักสิบ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 บวกทด 1 เป็น 9 ดังนั้นนะคะ เจนต้องจ่ายเงินทั้งหมด 94 บาท มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ 94 มากกว่า 69 และ 25 94 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ให้พิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้ จากนั้นจึงกำหนดคำสำคัญและสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ